คิดดีทำดีพูดดี เป็นสิ่งที่ดีต่อจิตวิญญาณของเราเอง อย่าคิดทำร้ายผู้ใด ให้เจ็บช้ำน้ำใจ ทั้งทางด้านกาย ทั้งด้านจิตใจ เราอาจจะใช้ร่างกายเรา เราอาจจะใช้พฤติกรรมของเรา เราอาจจะใช้วาจาของเราทำร้ายคนอื่น ด้วยจิตใจที่ไม่ดี ด้วยจิตใจที่คิดอกุศลต่างๆมากมาย มันก็ทำให้ร่างกายหรือจิตใจเราเนี่ยไม่ดีตามไปด้วย ดังนั้นท่านทั้งหลาย มีร่างกายมีจิตใจ ควรเอาร่างกายนี้ ควรเอาจิตใจนี้ ไปสร้างคุณงามความดี ไปทำจิตใจที่ดีๆ สร้างคุณประโยชน์ ให้กับตัวเองและผู้อื่น อย่าเอาร่างกายนี้ อย่าเอาจิตใจนี้ ไปทำร้ายผู้อื่น ให้เกิดซึ่งความเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจ อย่าเอาปากตัวเองไปสร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจ รู้จักรักษาคำว่าซื่อสัตย์และภักดี ให้ติดตัวไปจนสิ้นชีวาวาย ดีกว่าการทรยศและหักหลัง แล้วอ้างว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว แล้วอ้างว่าตัวเองทำดีแล้ว การทำดี ไม่ใช่ต้องแอบทำ